สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติจะรีวิวผ่าไม้ไผ่ นะด้วยจำปาผ่าไม้ไผ่ใครอยากได้กด ติดตามแล้วก็กดดูสินค้าราคาใต้คลิปวิดีโอได้ครับ มีดของเรามีทั้งแม่2ซี่3ซี่4ซี่ ผ่า5ผ่า6จนไปถึง12ถึง16นะ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะเรามาดูสาธิตการทำนะต้องการให้ไม้ไผ่มันซี่เท่ากันอย่างเงี้ย นะ อ่ะมาดูวิธีการทำ เริ่มต้นจาก ไม้ไผ่กระบอกเล็กก่อน อันนี้ถือว่าไม่เล็กนะเป็นไม้ไผ่ป่านะใหญ่นะ เส้นผ่าศูนย์กลางของมีดเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วครึ่งนี่6 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ฮะ6 นิ้วครึ่งแสดงว่าไม้ไผ่ลำขนาดใหญ่ก็ผ่าได้นะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะฮะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนวิธีการผ่าไม้ไผ่นะ เราจะผ่ากี่ซี่ก็ได้นะครับเอาสมมติว่าเราจะผ่าสัก4 ซี่นะ4 ซี่นะลองดู4 ซี่นะ เอา4 ซี่มานะ แล้วก็เทคนิคก็คือคว่ำมีดอย่างนี้นะคว่ำลงไปแล้วก็จับอย่างนี้ นะ แล้วก็ ถ้าเป็นกระบอกสั้นๆเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะตั้งไปเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ากระบอกสั้นๆตั้งแล้วก็กดงี้ นี่เนี่ยเราก็จะได้ไม้ไผ่ตามจำนวน เรามีถึง16ซี่นะนี่อันนี้4ซี่นะแผ่นใหญ่ นะ4ซี่ ไซส์ไม้ไผ่อะไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวนะเอาวางตรงนี้ต้องการให้เท่ากันทีนี้มาดูวิธีการสาธิต ไม้ไผ่ทรงยาวเนี่ยสมมติว่า3 เมตรหรือว่า5 เมตรได้หมดเลยครับเทคนิคการผ่า จะเอากี่ซี่ดี เอา4ซี่เหมือนเดิมนะ ผ่า2ก็ได้ นะถ้าเป็นไม้ไผ่ยาวเนี่ยเทคนิคก็คือคว่ำมีดลงให้ปลายนี้หายขึ้นนะครับแล้วเราเอาโคนนะโคนไม้ไผ่นะ เราผ่าจากโคนไปหาปลายนะโอเคครับโคนเราดูโคนแล้ว โคนจะอยู่กว่าง ดูตาปลาตาไม้ไผ่ก็อย่างนี้ นี่นะ เราก็จับด้ามนะจับด้ามกระแทก กระแทกเงี้ย เสร็จแล้วพอกระแทกเสร็จแล้วให้ตวัดมีดน่ะขึ้นไปอยู่ ข้างบนอย่างนี้ นะ เนี่ยเสร็จแล้ว ใช้มือสองมือจับใส่ถุงมือด้วยกระแทกลงมา ถ้าเราผ่าไม้ไผ่ที่สดๆมันจะให้กว่านี้เยอะเลยนะ เนี่ย เราจะได้ไม้ไผ่ ไซส์ขนาดเท่ากันเห็นไหม นี่ฮะ จะผ่าสี่ผ่าห้าทำแคระทำ กระท่อมไม้ไผ่ได้หมดเลยนี่ฮะ นะเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ อ่ะส่วนใครที่สนใจนะฮะ ติดต่อ add ไลน์กิติ 0959480521 นะเรามีตั้งแต่ผ่าลำหนึ่งสองซี่ นะครับนะเดี๋ยวให้ดูสองซี่ นะ ให้ดูสองซี่ นี่ ก็เรียกว่าผ่าไม้ไผ่สองซีก ลำหนึ่งผ่าสองซีกหรือจะผ่าลำหนึ่งสามซีกเนี่ย แล้วก็ มีสี่อันนี้มีไอตัวนี้ สี่ ตัวนี้ห้า ตัวนี้หก เรามีสินค้าถึง14 16ซี่ถึงเป็นไม้ขนาดไม้ปิ้งไก่ไม้ลูกชิ้น ได้เลยนะแต่ว่าต้องสั่ง ราคานะครับมันมีหลายราคา มันจะทวีคืนขึ้นมาจาก2ซี่นี่ก็อีกราคาหนึ่งแล้วก็จะเริ่มไต่ระดับขึ้นมาจนถึง3 4ถึง16นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้วครึ่งหมายถึงว่าผ่าได้ทั้งไม้ไผ่เล็กและไม้ไผ่ใหญ่นะครับนะตัวจับนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ไปแล้วไม่แบบว่ารู้สึกว่ามันน้ำหนักเบาอันนี้ก็ประมาณเกือบ2 โลครึ่งนะ2 โลครึ่งเราก็ เอาเหล็กอัดเข้าไปหาอะไรมาสวมไม่ยาวก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบถ้าต้องการให้ มีดเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นอันนี้เราไปเก ไปโม่ไปทำเองได้ แต่ว่ามีดเนี่ย ไม่มีขายตามท้องตลาดต้องสั่งทำนะครับใครอยากได้แอดไลน์กิติมานะครับราคาดูใต้คลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปวิดีโอวันนี้ไปก่อนอย่าลืมอยากได้จำปาผ่าไม้ไผ่สั่งมาเลยเรามีสินค้าส่ง Lazada ด้วยนะครับซึ่ง Lazada ราคาจะสูงกว่าเราขายราคา กำไรนิดหน่อยเองอันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยสวัสดีครับ